คนที่ความจำเสื่อมหลังอุบัติเหตุรถชนใครๆก็บอกว่าผมมีภรรยาเป็นประธานบริษัทพันล้านแต่ผมอยู่ในห้องผู้ป่วยมาสามวันแล้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาใครผู้ช่วยของเธอรีบมาอธิบายกับผมคุณผู้ชายครับท่านประธานหลิวห่วงคุณมากนะครับวันที่คุณเข้าโรงพยาบาลวันแรกท่านประธานหลิวก็เช่าเครื่องบินเหมาลำจากต่างประเทศกลับมาทันทีตอนที่ฉินซินเยเวและพี่น้องสี่คนกำลังย่อยความจริงที่น่าเหลือเชื่อนี้โทรศัพท์มือถือของผมก็ดังขึ้นผมดูแล้วเป็นท่านผู้หญิงหลิวแม่ยายของผมโทรมาแม่ครับเสี่ยวเยเวียนมีเรื่องหนึ่งลูกต้องจำให้ขึ้นใจเรื่องที่ตระกูลฉูสลับประวัติการรักษาอย่าเพิ่งให้พี่หรูเยียนรู้เด็ดขาดนะเสียงของท่านผู้หญิงหลิวหายใจหอบทีเหมือนกับว่ายากลำบากมากที่จะพูดประโยคนี้ออกมาข้างๆยังมีหลิวเสียงของคนอื่นๆในตระกูลหลิว ดังขึ้นคุณแม่อย่าตื่นเต้นสิคะแม่เดี๋ยวหนูพูดกับพี่เขยเองแม่สูดออกซิเจนก่อนพอได้ยินเสียงจอแจจากปลายสายใจผมก็หนักอึ้งหรือว่าตระกูลหลิวรู้ความจริงจากปากของฉินจื้อเตอแล้วแต่ทำไมท่านผู้หญิงหลิวถึงให้ผมปิดบังหลิวรู้เย่ละพี่เขยเสียงของหลิวเย่หลานดังขึ้นผมได้สติผมอยู่พี่เขยน่าจะรู้สถานการณ์ของพี่สาวฉันดีพี่สาวของฉันรับเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจไม่ได้หลายปีมานี้พี่สาวที่ฉันเห็นไม่มีความปรารถนาใดๆในวงการธุรกิจมีชื่อเสียงในด้านเลือดเย็นไร้ความปราณีไม่เลือกวิธีการแม้กระทั่งกับพวกเราคนในครอบครัวเธอก็ยังเย็นชาเมินเฉยไม่สนใจน้ำเสียงของหลิวเย่หลานแฝงความสั่นเครือและความจริงจังคนเดียวที่ฉันเคยเห็นพี่สาวใส่ใจก็คือพี่เขยคุณไงล่ะฉันได้ยินตู้ทรงบอกว่าคุณไปที่บ้านตระกูลฉินมาแล้วคงจะรู้ความจริงบางอย่างแล้วดังนั้นขอให้คุณปิดบังพี่สาวไว้ก่อนอย่าให้พี่สาวรู้ว่าเธอถูกตระกูลชูหลอกมาสามปีคนที่ถูกดูดเลือดจริงๆคือพี่เขยได้ไหมผมเฉยเมยท่านผู้หญิงหลิวคงจะป่วยเพราะโกรธส่วนคนอื่นๆในตระกูลหลิวก็สับสนวุ่นวายเพราะพวกเขาคงคิดแค่ว่าฉินจื้อเต๋อปกปิดอาการป่วยของผมแต่ไม่คิดว่าคนที่ถูกดูดเลือดมาสิบกว่าปีจริงๆคือผมพวกเขาสามารถคาดเดาได้ถึงความโกรธของหลิวรูเยียนเมื่อรู้ความจริงหรือแม้กระทั่งหวาดกลัวผลที่จะตามมาหลังจากที่เธอรู้ความจริงดังนั้นพวกเขาจึงขอให้ผมอย่าให้พี่รูเยียนรู้ความจริงแต่เรื่องแบบนี้จะปิดบังได้นานแค่ไหนผมต้องทำให้ตระกูลชูชดใช้ในสิ่งที่ทำแน่นอนความทุกข์ทรมานที่ผมได้รับตลอดสามปีที่ผ่านมาน้ำตาที่หลั่งไหลดวงตาที่เกือบบอดเพราะร้องให้ความแค้นต่างๆเหล่านี้ผมไม่มีทางปล่อยวางง่ายๆแน่พวกคุณคิดว่าจะปิดบังเธอได้นานแค่ไหนกันครู่ใหญ่ต่อมาผมถามเสียงเบาพี่เคยเข้าใจผิดแล้วพวกเราไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังพี่สาวไปตลอดชีวิตแต่คิดจะรอเวลาที่เหมาะสมค่อยให้พี่สาวรู้เรื่องนี้หลิวเยเว่หลานอธิบายตอนนี้พี่สาวกำลังโกรธอยู่กำลังโจมตีแก้แค้นกลุ่มบริษัทชูถ้าหากให้เธอรู้ว่าเธอถูกตระกูลชูหลอกมาสามปีทำให้พี่เขยเสียใจมาสามปีกระทั่งมีอาการป่วยทางจิตเธอจะต้องควบคุมตัวเองไม่อยู่แน่พี่เขยถึงพี่สาวจะทำผิดไปบ้างก็เพราะเธอใส่ใจคุณมากเกินไปคุณก็ไม่อยากให้เธอทำอะไรที่มันผิดกฎหมายใช่ไหมล่ะสมองผมอื้อไปหมดไม่รู้ทำไมคำพูดสุดท้ายของหลิวเย่หลานทำให้สมองผมว่างเปล่าในทันทีหัวใจปวดแปลบราวกับว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงๆคุณผู้ชายครับในตอนนั้นเองตู้ทรงก็ตะโกนเรียกที่หน้าประตูผมเงยหน้าขึ้น มองไปทางหน้าประตูก็เห็นร่างสูงโปร่งของหลิวรูเยียนปรากฏตัวที่ประตูใหญ่กำลังเปลี่ยนรองเท้าผมจะปิดบังเธอไว้ชั่วคราวแต่ผมไม่รับประกันว่าจะปิดบังได้นานแค่ไหนแทบจะในทันทีผมก็ตัดสินใจขอบคุณค่ะพี่เขยหลิวเยหวานถอนหายใจอย่างโล่งงอกวางสายไปผมพูดเสียงเบาว่าเรื่องที่พูดเมื่อกี้ห้ามใครพูดถึงอีกชินซินเยเว่และอีกสี่คนตกตะลึงส่วนเย่เฉินกลับเข้าใจอะไรบางอย่างเป็นคนตระกูลหลิวที่ให้เสี่ยวเยเวียนปิดบังสินะเพราะหลิวรูเยียนแข็งแกร่งมากกลัวว่าเธอจะได้รับผลกระทบทางอารมณ์จนระเบิดออกมาและทำการแก้แค้นอย่างบ้าคลั่งไม่รอให้หลายคนคิดเข้าใจก็ลุกขึ้นเดินไปหาหลิวรูเยียนสายตาเหลือบมองตู้ทรงแวบหนึ่งตู้ทรงรบกวนคุณช่วยส่งพี่สาวหลายๆคนออกไปหน่อยหมู่บ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบมีการจัดการแบบปิดสนิทการเข้าออกต้องมีบัตรผ่านถ้าตู้ทรงไม่ส่งพวกเขาออกไปพวกเขาก็ออกไปไม่ได้ผมไม่ให้พี่สาวหลายคนอยู่ต่อเพราะกลัวว่าพวกเขาจะหลุดปากต่อหน้าหลิวรูเยียนเมื่อกี้เวลาเร่งรีบเกินไปผมทำได้แค่พูดประโยคเดียวครับคุณหนูตู้ทรงเดินเข้าไปแจ้งคำพูดของผมกับฉินซินเยเว่และพี่น้องสี่คนอย่างสุภาพหลิวรูเยียนไม่ได้สนใจฉินซินเยเว่และพี่น้องทั้งสี่คนนักผมไม่ให้พวกเขาอยู่ต่อเธอก็ไม่ได้คิดอะไรเธอโอบเอวผมก้มลงจูบแก้มผมเบาๆไปบ้านตระกูลฉินมาเหรอจริงๆแล้วอารมณ์ผมค่อนข้างซับซ้อนถึงแม้จะรู้ว่าหลิวรูเยียนถูกตระกูลชูหลอกถึงได้ทำร้ายผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีความรักต่อผู้หญิงคนนี้เลยแม้แต่น้อยประมาณว่าคงมีความรู้สึกซาบซึ้งเล็กน้อยละมั้งสำหรับเรื่องที่เธอทำไปโดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบที่เหลือก็คือความดึงดูดจากใบหน้าและรูปร่างของเธอบางทีอาจจะต้องรอให้ผมฟื้นความทรงจำถึงจะค้นพบความรู้สึกที่มีต่อเธอในตอนนั้นกลับมาได้งั้นเธอก็คงต้องรอไปเรื่อยๆเพราะเรื่องแบบนี้ใครก็คาดเดาไม่ได้กินข้าวที่บ้านตระกูลฉินหรือยังหลิวรู้เยียนถอดเสื้อคลุมออกแขวนไว้ข้างๆเมื่อก่อนผมจะเป็นคนรับเสื้อคลุมของเธอมาช่วยแขวนให้ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วเธอก็เลยถอดเองแขวนเองไม่ผมลูบท้องยังไม่หิวเลยสามีภรรยากำลังคุยเล่นกันชินซินเยเว่และอีกสี่คนก็เดินเข้ามาพร้อมกับเย่เฉินเสี่ยวเยเวียนพวกเรากลับก่อนนะชินซินเยเว่อารมณ์ซับซ้อนมากเธอไม่อาจจินตนาการได้ว่าเกิดเรื่องน่าเจ็บช้ำมากมายขนาดนี้กับผมเมื่อก่อนแค่เกลียดคนตระกูลชูแต่ตอนนี้เธอเกลียดคนตระกูลชูเข้าไส้ไม่แปลกใจเลยที่หลิวรู้เยียนจะทำลายกลุ่มบริษัทชูสมควรแล้วที่ต้องทำลายฉันก็กลับไปอยู่กับพ่อแม่ก่อนนะไม่รบกวนโลกส่วนตัวของคุณกับประธานรูเยียนแล้วเย่เฉินยิ้มตอนนี้เย่เฉินที่เป็นเหมือนแม่ยายคนเล็กมองหลิวรูเยียนยังไงก็ถูกใจไปหมดเธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากคลี่คลายความเข้าใจผิดแล้วหลิวรูเยียนกับผมจะสามารถครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไปแล้วก็มีลูกที่น่ารักน่าเอ็นดูให้เธออีกคนถ้าเป็นแฝดชายหญิงก็จะดีมากเลยแล้วเธอก็จะพยายามตามหาเนื้อคู่พยายามเป็นทองแผ่นเดียวกันกับผมผมรู้ว่าเย่เฉินพยายามกลับบ้านไปกินข้าวกับพ่อแม่ทุกวันเพราะเธอเป็นลูกคนเดียวและเคยเกือบจะสูญเสียความอบอุ่นของครอบครัวไปดังนั้นตอนนี้จึงหวงแหนเป็นพิเศษได้มีอะไรคุยกันทางวีแชทนะผมยิ้มบางๆหลิวรู้เยียนมักจะไม่ค่อยพูดกับคนนอกจนกระทั่งฉินซินเยเว่และเย่เฉินทั้งห้าคนจากไปเธอก็ไม่ได้มองพวกเขาแม้แต่น้อยผมคิดถึงเสี่ยวเยียนเธอก้มลงมองตาผมเสี่ยวเยเวียนล่ะคิดถึงฉันไหมหัวใจเต้นผิดจังหวะไปหนึ่งครั้งแต่ผมก็รีบจับข้อมือเธอเดินไปที่โต๊ะอาหารผมหิวหน่อยๆแล้วได้กลิ่นหอมจากในครัวแล้วจริงๆแล้วในครัวเตรียมอาหารไว้นานแล้วเพราะมีแขกมาแต่เพราะโทรศัพท์สายนั้นของท่านผู้หญิงหลิวผมเลยต้องรีบไล่แขกกลับไปอย่างเสียมารยาทสถานการณ์พิเศษผมก็ช่วยไม่ได้ได้กินข้าวก่อนหลิวรู้เยียนรู้สึกผิดหวังในใจ แต่ก็เก็บอาการได้ดีมากเธอรู้ว่าเสี่ยวเยียนคนที่รักเธอยังไม่กลับมาเสี่ยวเยียนในตอนนี้ไม่ได้รักเธอในใจผมมีเรื่องซ่อนอยู่ตอนกินข้าวก็เลยไม่ได้พูดอะไรออกมาหลิวรู้เยียนมองผมเป็นพักๆเห็นผมเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ก็ไม่ได้รบกวนจนกระทั่งทั้งสองคนกินข้าวเย็นเสร็จหลิวรู้เยียนก็พาผมไปที่สวนตามความเคยชินจูงสุนัขเดินเล่นทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ทำลายความเงียบสงัดยามค่ำคืนคุณผู้ชายชูเซิงถูกคนช่วยไปก่อนที่เราจะพาเขาขึ้นเครื่องบินพวกมันคนเยอะมากพวกเราสู้ไม่ได้บอดี้การ์ดตระกูลหลิวที่อยู่ต่างประเทศกัดฟันทนความเจ็บปวดจากกระดูกซี่โครงหักรีบโทรศัพท์รายงานหลิวรู้เยียนทันทีแววตาคมกริบดุจดอกท้อของหลิวรู้เยียนฉายแววดำมืดนี่คงเจอตัวร้ายเข้าให้แล้วไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าปะทะกับบอดี้การ์ดของตระกูลหลิวรีบสืบหาคนเบื้องหลังชูเซิงให้เร็วที่สุดถ้าต้องการคนให้ไปหาสีซื่อเหิงหลิวรู้เยียนมองไปข้างหน้าเห็นผมกำลังนั่งยองยองลูบหัวสุนัขเฉาเฉาอยู่ก็ลดเสียงพูดลงครับคุณผู้ชายหลังจากวางสายหลิวรู้เยียนก็เดินเข้ามานั่งยองยองข้างผมดูอะไรอยู่เธอเลื่อนสายตามองไปที่พื้นตามผมโจโจกัดนกน้อยตายผมก้มมองนกน้อยที่ตายแล้วตอนที่หลิวรู้เยียนรับโทรศัพท์เชาเชาก็สะบัดหัวทันทีผมยังไม่ทันตั้งตัวมันก็คายบางอย่างออกมาข้างเท้าผมพอดูใกล้ๆกลายเป็นลูกนกที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานความตายอยู่ตรงหน้าง่ายดายขนาดนี้นกน้อยตายได้คนก็ตายได้ทันใดนั้นหัวใจก็สั่นไหวรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกำลังจะทะลุออกมาจากสมองหลิวรู้เยียนยื่นมือออกมาผมมองมือเรียวสวยได้รูปนั้นค่อยๆประคองนกน้อยที่ตายแล้วขึ้นมาไม่มีรอยแผลไม่ใช่โจโจกัดตายแน่เธอพูดเสียงทุ้มอย่าเพราะโจโจพูดไม่ได้เสี่ยวเยียนก็ไปปรักปรำเขาสิที่แท้ผู้หญิงคนนี้ก็พูดเล่นเป็นด้วยแปลกจริงๆเราไปฝังมันกันเถอะหลิวรู้เยียนมองไปรอบๆสวนหลังบ้านมองหาสถานที่ที่เหมาะสมไต้อวีฝังบุปผาคุณฝังนกผมโพล่งออกมาพอพูดจบบรรยากาศก็เงียบไปชั่วขณะลูกกระเดือกของหลิวรูเยียนไขขึ้นลงเล็กน้อยสองครั้งสายตาคมกริบจับจ้องมาที่ผมริมฝีปากแดงเย้ายวนค่อยๆพูดว่าฉันอยากจะฝังนกจริงๆฝังเข้าไปในร่างกายของเธออดทนมาสามปีตอนนี้ฉินจื้อเต๋อดูเหมือนจะปกปิดสภาพร่างกายของเขามาตลอดบางทีเขาอาจจะทนมาเปล่าๆความรู้สึกที่อยากจะครอบครองเขาทั้งตัวและหัวใจมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสองวันนี้ยิ่งทนได้ยากกว่าสามปีที่ผ่านมาแต่ผมจำเธอไม่ได้แล้วไม่ได้รักเธอแล้วเธอก็ยังต้องทนต่อไปคำพูดลามกหลิวหรูเยียนมองแววตาสงสัยของผมแล้วยิ้มเบาๆเสี่ยวเยเวียนของเธอช่างไร้เดียงสาไม่รู้อะไรเลยเทียบกันแล้วเธอค่อนข้างไร้กาจตอนที่เราจูบกันครั้งแรกเสี่ยวเยเวียนถามฉันคำถามหนึ่งหลิวหรูเยียนมองผมอย่างพอใจดูเหมือนว่าการพูดเรื่องพวกนี้จะทำให้ผมหน้าแดงจริงๆหูผมเริ่มแดงเล็กน้อยไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยระดับเทพมองผู้ชายคนหนึ่งด้วยแววตาอ่อนโยนแล้วพูดถึงเรื่องจูบครั้งแรกของทั้งคู่มันมีพลังทำลายล้างขนาดไหนผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วถามฉันว่าทำไมต้องยื่นลิ้นออกมาด้วยก่อนที่คำพูดที่เหลือจะถูกหลิวรู้เยียนพูดออกมาผมก็รีบเอามือปิดปากเธอไปฝังนกกันเถอะผมพยายามสงบสติอารมณ์ลุกขึ้นจูงโจโจไปหาสถานที่หลิวรู้เยียนหัวเราะเบาๆอีกครั้งไม่รู้ว่าในอนาคตถ้าผมรู้ว่าที่เธอพูดว่าฝังนกหมายถึงอะไรจะลงโทษให้เธอคุกเข่าบนทุเรียนหรือเปล่านกน้อยเพิ่งเกิดได้ไม่นานตกจากต้นไม้ตายโจโจแค่บังเอิญเจอแล้วคาบมันไว้เท่านั้นเองหลิวรู้เยียนพาผมไปฝังนกน้อยไว้ใต้ดินนุ่มๆใต้ต้นไม้จากนั้นก็เดินเล่นต่อผมค่อนข้างจะเหมือนถูกเปิดจุดพลังปราณหลิวรู้เยียนก็ไม่ได้ให้โอกาสเธอพูดเรื่องไร้สาระเหล่านั้นอีกเลยแกล้งคุยกับโจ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 ก็ให้ความร่วมมือดีมากผมพูดสองสามคำโจโจก็เห่า สองสามครั้งเหมือนกับว่ามันเข้าใจที่ผมพูดจริงๆหลิวรู้เยียนมองอย่างเงียบๆอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้ส่งเสียงรบกวนถึงแม้ว่าเสี่ยวเยเว่ของฉันจะความจำเสื่อมแต่เธอกลับชอบสภาพของผมในตอนนี้มากกว่าไม่ใช่ว่าเธอชอบเสี่ยวเยเวียนคนปัจจุบันมากกว่าเสี่ยวเยียนคนไหนเธอก็ชอบทั้งนั้นแต่เธอรู้แล้วว่าเสี่ยวเยียนในอดีตไม่มีความสุขเลยหรือกระทั่งเจ็บปวดเสี่ยวเยเวียนในตอนนี้กล้าที่จะต่อสู้กับตระกูลชูแล้วสิ่งที่ต้องแลกคือการลืมเธอหลิวรู้เยียนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยอย่างเย้ยตัวเองค่ำคืนมาเยือนผมดื่มนมแล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าในห้องน้ำขึ้นเตียงเล่นมือถือหลิวรู้เยียนมีประชุมวิดีโอคอลด่วนเลยเสียเวลาอยู่ในห้องหนังสือสักพักบนมือถือที่ใช้ทำงานมีสายที่ไม่ได้รับจากคนตระกูลชูมากมายหลิวรู้เยียนไม่ได้บล็อกคนตระกูลชูแต่ก็ไม่รับก็ปล่อยให้พวกเขารอแบบนี้และเธอเลื่อนดูข้อความใน วีแชท ไม่ได้ตอบสักข้อความเดียวปิดคอมพิวเตอร์แล้วกลับห้องนอนใหญ่เป็นอะไรไปผมสังเกตเห็นหลิวรู้เยียนยืนอยู่หน้าเตียงมองผมอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนจะมีอะไรจะพูดเลยเงยหน้ามองเธอหลิวรู้เยียนครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันไปอาบน้ำเสี่ยวเยเวียนรอฉันสักครู่นะเรื่องของฉูเซิงพรุ่งนี้เช้าค่อยบอกเสี่ยวเยียนไม่อย่างนั้นคืนนี้เขาอาจจะนอนไม่หลับการนอนหลับสำคัญมากคำพูดลามกคำพูดของเธอมีความหมายแฝงมากเลยนะผมจะรอเธออาบน้ำทำไมกันแต่หลิวรู้เยียนก็หันหลังเดินเข้าห้องน้ำไปแล้วเดี๋ยวก่อนเธอไม่ได้หยิบชุดนอนไปด้วยประตูห้องน้ำปิดลงผมตัดสินใจทันทีลงจากเตียงรีบหาชุดนอนมาหนึ่งชุดหยิบเก้าอี้มาวางไว้หน้าประตูห้องน้ำวางชุดนอนไว้บนนั้นอย่าหวังว่าเดี๋ยวจะแกล้งให้ผมส่งเสื้อผ้าให้แล้วฉวยโอกาสอวดหุ่นยั่วยวนผมในทีวีก็เล่นกันแบบนี้ทั้งนั้นผมทำทั้งหมดนี้เสร็จก็กลับไปนอนบนเตียงส่งข้อความคุยกับเย่เฉินต่อหลิวรู้เยียนอาบน้ำเสร็จใส่ชุดคลุมอาบน้ำออกมาเห็นชุดนอนผู้ชายสะอาดสะอาดวางอยู่บนเก้าอี้หน้าประตูก็ชะงักไปเล็กน้อยครู่ต่อมาเธอก็เข้าใจแล้วมองมาที่ผมบนเตียงผมเงยหน้าขึ้นสบตากับหลิวรู้เยียนที่มองมาด้วยสายตาสำรวจพอดีฉันเห็นคุณลืมหยิบชุดนอนไปฉันเลยไม่ได้ทำตามบทที่เธอคาดไว้ขอบคุณนะเสี่ยวเยเวียน หลิวรู้เยียนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยหยิบชุดนอนเดินไปข้างเตียงผมกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นก็เห็นผู้หญิงคนนั้นถอดชุดคลุมอาบน้ำออกทันทีเธอถอดแล้วเธอถอดแล้วผู้หญิงถอดเสื้อผ้าช่างรวดเร็วแม่นยำจริงๆผมยังไม่ทันหลบสายตาก็เห็นชัดเจนเต็มตากล้ามท้องชัดมากผมรีบนอนราบลงทันทีรีบดึงผ้าห่มคลุมหัวตัวเองหลิวรู้เยียนยายคนลามกในใจต่อว่าต่างๆนานาแต่กลับไม่รู้ตัวว่าหลังจากที่ค้นพบความจริงทั้งหมดในวันนี้สภาพจิตใจในการเผชิญหน้ากับหลิวรู้เยี่ยนก็เริ่มจะเข้าใกล้ความปรองดองถ้าเป็นเมื่อก่อนผมคงหยิบอะไรสักอย่างขว้างใส่หัวเธอแล้วเพราะรังเกียจผู้หญิงแพทยาหน้าขยะแขยงหลิวรู้เยี่ยนหัวเราะเบาๆหลังจากใส่ชุดนอนแล้วก็มุดเข้าไปในผ้าห่มมือใหญ่คู่นั้นโอบเข้ามาผมก็หันหลังให้เธอทันทีต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกผมแกล้งทำเป็นใจเย็นตำหนิเธอห้ามแบบไหนห้ามถอดเสื้อผ้าหมดหลิวรู้เยี่ยนหัวเราะเบาๆเข้ามาใกล้ใบหูผมยั่วเยาผมว่าแต่มีสองครั้งที่ฉันเมามากก็เป็นเสี่ยวเยียนที่ช่วยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันนี่นาฉันถูกเสี่ยวเยเวียนเห็นหมดแล้วเป็นไปไม่ได้เสี่ยวเยเวียนตอนนั้นอายมากหน้าแดงตลอดเวลาหลิวรู้เยียนยังคงพาผมย้อนความจำหลังจากนั้นอีกหลายวันก็ไม่กล้าสบตาฉันฉันคิดว่าเสี่ยวเยเวียนน่าจะชอบหุ่นของภรรยานะไม่อย่างนั้นทำไมแอบลูบกล้ามท้องภรรยาละฉันไม่ได้เมาจริงซะหน่อยแกล้งเสี่ยวเยเวียนเท่านั้นเองฉันพูดความจริงแล้วที่แท้เมื่อก่อนผมก็แอบฉวยโอกาสตอนเธอเมาแอบลูบกล้ามท้องเธอน่าอายจริงๆทันใดนั้นผมก็นึกถึงปัญหาที่จริงจังมากเรื่องหนึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยเหรอผมหันกลับมาทันทีขมวดคิ้วมองเธอ ทำไมตอนนี้รู้สึกเหมือนคุณเป็นนักอ่อยผู้ชายที่เจนสนามรักเปลี่ยนไปเรียนกับอาจารย์ดังแล้วสินะไล่อาจารย์มือสมัครเล่นอย่างหลิวเย่หลานออกไปแล้วหลิวรูเยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยพูดแบบนี้ฉันจีบเสี่ยวเยียนติดแล้วสิฉันเดาไม่ผิดจริงๆหลิวรูเยียนไปเรียนกับอาจารย์ดังจริงๆและเป็นอาจารย์ดังระดับซุปเปอร์ที่คนทั้งเน็ตรู้จัก สี่ เค เขาช่วยแฟนคลับผู้หญิงหลายคนจีบแฟนหนุ่มสำเร็จได้รับการยกย่องว่าเป็นแม่สื่ออันดับหนึ่งของแพลตฟอร์มหนึ่งหลิวรูเยียนหาเขาเจอได้ก็ต้องขอบคุณจางโย่เจียวหลังจากคืนนั้นที่บ้านเก่าตระกูลหลิวหลิวรูเยียนก็ไม่เชื่อใจกลยุทธ์ที่หลิวเย่หลานให้อีกแล้วเธอสั่งจางโย่เจียวโดยตรงให้หาผู้เชี่ยวชาญด้านความรักที่ไว้ใจได้ให้เธอเธอต้องการให้เสี่ยวเยเวียนของเธอกลับมารักเธออีกครั้งดังนั้นจางโย่เจียวจึงไปสอบถามพนักงานชายในบริษัทก็ได้ยินชื่อนักจัดรายการความรักที่ชื่อซีเคนนี้จางโย่เจียวยังอุตส่าห์ตามดูทั้งคืนเพื่อให้แน่ใจว่าซีเคมีคนดูไลฟ์สดสม่ำเสมอ สามหมื่น คนและคำแนะนำด้านความรักที่ให้แฟนคลับก็แม่นยำและได้ผลมากถึงได้แนะนำให้กับท่านประธานของเธอหลิวรูเยี่ยนกับซีเคติดต่อกันง่ายมากสิบรางวัลเจียเนียนหัวเริ่มเล่าความคืบหน้าความรักของเธอในปัจจุบันและปัญหาที่เจอจากนั้นซีเคก็ให้คำแนะนำพอหลิวรูเยียนเริ่มรุกจีบ ซีเคก็จะปรับแผนตามท่าทีและปฏิกิริยาของฝ่ายชายและหลิวรูเยียนครั้งแรกที่ไลฟ์สดคุยกับซีเคหลังจากนั้นซีเคกับแฟนคลับในห้องไลฟ์ก็แทบจะอิจฉาจนร้องให้นี่มันเศรษฐีนีคนไหนกันนะที่ยังไร้เดียงสาขนาดนี้ยังไม่เคยจีบผู้ชายเลยด้วยซ้ำน่าเสียดายที่จางโย่เจียวให้หลิวรูเยียนใช้บัญชีใหม่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยแฟนคลับทำได้แค่ทอดถอนใจว่าผู้ชายที่ถูกเศรษฐีนีลึกลับคนนี้หมายปองชาติที่แล้วคงช่วยกาแล็กซี่ไว้แน่ๆตอนนี้ผมที่ช่วยกาแล็กซี่ไว้กำลังปากแข็งอยู่ไม่ใช่ผมปฏิเสธความจริงที่ถูกหลิวรูเยียนจีบติดจากนั้นก็รีบชี้แจงอย่างรวดเร็วฉันแค่รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปมากจริงๆก็เลยมั่นใจว่าคุณต้องเปลี่ยนอาจารย์แน่ๆหลิวรูเยียนยอมรับแล้วแขนกระชับกอดผมแน่นขึ้นเล็กน้อยพูดเสียงเบาว่าเมื่อก่อนฉันไม่ควรเชื่อผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ไม่เคยแม้แต่จะจับมือเด็กผู้ชายเลยจริงๆและซีเคก็ไม่เหมือนกันเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักที่สำคัญที่สุดคือซีเคเป็นผู้ชายผู้ชายย่อมเข้าใจผู้ชายมากกว่าผมพยายามกลั้นแล้วกลั้นอีกแต่ก็ทนไม่ไหวจริงๆหลุดหัวเราะออกมาเสี่ยวเยเวียนฉันอยากจูบคุณหลิวรูเยียนมองคิ้วตาที่โค้งงอของผมร่างกายเกร็งเล็กน้อยหายใจติดขัดไปบ้างรู้ทั้งรู้ว่าจูบผมก็แค่ดับกระหายชั่วคราวหรืออาจจะดับกระหายไม่ได้เลยด้วยซ้ำแถมยังทำให้ตัวเองทรมานมากขึ้นไปอีกแต่เธอก็ยังอยากจูบไม่คำว่าได้ยังไม่ทันหลุดออกจากปากเอวผมก็ถูกผู้หญิงคนนั้นเกี่ยวเข้าไปหลังก็เอนไปข้างหลังอย่างควบคุมไม่ได้ริมฝีปากเย็นเฉียบของผู้หญิงก็ประทับลงมาตามเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบสูบบุหรี่แต่เธออาจจะใช้น้ำยาอะไรสักอย่างฟันขาวมากลมหายใจก็หอมไม่ได้มีกลิ่นบุหรี่ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายเลยเธอค่อยๆไล้เลียริมฝีปากผมสอดแทรกเข้ามาในปากผมทุกอนูตอนแรกค่อนข้างอ่อนโยนตอนหลังก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่อยู่เธอยันแขนขึ้นมาทาบทับอยู่บนตัวผมเล็กน้อย รู้เยียนฉันจะถูกจูบจนน้ำตาไหลแล้วรู้สึกหายใจไม่ออกหัวก็มึนๆเสี่ยวเยเวียนหลิวรูเยียนอาจจะเห็นหางตาผมแดงในที่สุดก็ควบคุมตัวเองได้ซบหน้ากับคอผมถอนหายใจเบาๆผมรับน้ำหนักของเธออยู่ครู่ใหญ่ถึงจะค่อยๆฟื้นตัวนี่ก็เป็นอาจารย์คนใหม่ของคุณสอนหรือเสียงผมแหบพร่าผิดปกติไม่ใช่หลิวรูเยียนเศร้าหมองแค่ฉันอยู่บ้านเธอก็จะจูบฉันเรื่องนี้ไม่ต้องให้ใครสอนเธอรู้ว่าถ้าฉันความจำเสื่อมจะมีความสุขมากกว่าแต่เธอต้องการความรักของฉันตอนที่เธอจูบฉันฉันจะเขินอายตอบรับความรักของเธอไม่ใช่การจูบฝ่ายเดียวของเธอนี่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเล่นละครคนเดียวผมรับรู้ได้ถึงความอดกลั้นของเธอและความอดทนของเธอและเสียงหัวใจที่เต้นแรงของเธอทันใดนั้นก็นึกถึงเย่เฉินข้อความวีแชทที่เคยส่งให้ผมผู้หญิงที่สามารถอดทนไม่แตะต้องคุณสามปีเพียงเพราะกลัวคุณเลือดออกนั่นคือรักคุณเข้ากระดูกดำแล้วราวกับมีอะไรดลใจผมค่อยๆยกมือขึ้นวางบนหลังเธอเหมือนกำลังกอดเธออยู่ดึกแล้วนอนเถอะก่อนที่ฉันจะฟื้นความจำฉันไม่อยากคิดเรื่องอนาคตของเราสองคนฉันแค่อยากจะหลุดพ้นจากตระกูลชูโดยเร็วที่สุดให้พวกเขาได้รับการลงโทษที่สาสมสิ่งที่พวกเขาเอาไปจากตระกูลฉินจากตระกูลหลิวจะต้องคืนมาทั้งต้นทั้งดอกได้หลิวรู้เยียนลดท่าทีก้าวร้าวลงอย่างมากพลิกตัวลงจากผมนอนข้างๆกอดผมแน่นผมผลักเธอเล็กน้อยอย่างจนใจปล่อยหน่อยได้ไหมฉันกอดคุณแบบนี้คุณจะนอนหลับหรือคุณทับฉันฉันก็นอนหลับได้หลิวรู้เยียนพูดพลางดึงผมเข้าไปกอดบนตัวเธออย่าอย่าอย่าผมรีบห้ามเธอเอาเธอคุณกอดฉันแบบนี้จริงๆเลยนะยอมแล้วจริงๆหลับตาพยายามจะหลับให้เร็วที่สุดหลิวรู้เยียนจ้องมองขนตาที่งอนยาวสั่นระริกของผมอยู่นานถึงจะบังคับตัวเองให้คลายแรงลงบ้างไม่รู้ทำไมตั้งแต่วันครบรอบแต่งงานสามปีวันนั้นเธอ ก็มีอาการไม่ปกติมาตลอดอยากจะระบายอารมณ์อยากจะฆ่าคนกระทั่งวันที่ผมประสบอุบัติเหตุรถชนเล็กน้อยเข้าโรงพยาบาลเกือบจะทำร้ายหมอแล้วถ้าไม่ใช่เพราะหมอหลายคนร่วมกันรับรองกับเธอว่าผมไม่มีบาดแผลภายนอกใดๆเธอก็ยากที่จะควบคุมอารมณ์ได้หลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เธอควบคุมตัวเองไม่อยู่ผลคือคนที่มีอาการไม่ปกติไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเสี่ยวเยเวียนก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงและถึงแม้ว่าสองวันนี้เธอจะค่อยๆสงบอารมณ์ลงได้แล้วแต่กลับอยากจะเห็นหน้าผมตลอดเวลาราวกับว่าถ้าไม่ได้เห็นหน้าผมไม่ได้กอดผมแน่นๆทุกอย่างก็ดูไม่เป็นความจริงเสี่ยวเยเวียนพวกเราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะหลิวรู้เยียนออดอ้อนซบแก้มกับใบหน้าผมพูดพึมพำจากนั้นถึงได้ดมกลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยของผมแล้วหลับตาลงกลางดึกหลิวรู้เยียนตกใจตื่นเพราะผมลุกขึ้นเธออ้าปากจะถามแต่ทันใดนั้นก็นึกถึงอาการละเมอของผมขึ้นมาก็เลยกลืนคำว่าเสี่ยวเยเวียนกลับลงไปผมลุกจากเตียงเดินอย่างไร้จุดหมายไปที่หัวบันไดหลิวรู้เยียนค่อนข้างกังวลยื่นมือขวาออกเตรียมพร้อมจะช่วยตลอดเวลาเธอกลัวผมจะก้าวพลาดในตอนนั้นเองผมก็ร้องอุทานออกมาแผ่วเบาหลังพิงกับผนังรุ่นพี่หลิวรูเยียนตกใจรีบเดินเข้ามาหาผมอยู่ขอบตาผมแดงกับเงยหน้ามองเธอแววตามีความตื่นตระหนกรุ่นพี่อย่าทำแบบนี้สิฉันฉันกลัวได้ฉันไม่ทำแบบนี้หลิวรูเยียนยื่นแขนโอบผมลูบหลังผมเบาๆเสี่ยวเยียนให้ฉันทำยังไงฉันก็จะทำอย่างนั้นอย่ากลัวอย่ากลัวเสี่ยวลินไม่ได้ตั้งใจคุณอย่าโกรธเลยผมตัวสั่นอยู่ในอ้อมกอดของหลิวรูเยียนเสี่ยวลินหลิวรูเยียนตกใจอีกครั้งนึกขึ้นได้อย่างรวดเร็วว่าเสี่ยวลินคือใครสาวใช้ที่เธอไล่ออกไปคนนั้นหลังจากเธอและผมแต่งงานกันได้สามเดือนเท้าผมถูกหมุดที่สาวใช้ทำตกไว้บนพรมโดยไม่ระวังตำจนเลือดออกสาวใช้คนนั้นชื่อเสี่ยวหลินตอนนั้นเธอเห็นเท้าผมเลือดออกก็โกรธมากนั่นเป็นครั้งแรกที่เธออาละวาดต่อหน้าผม สั่งให้บอดี้การ์ดจับสาวใช้คนนั้นทันทีเธอแทบจะคิดว่าสาวใช้คนนี้เป็นคู่แข่งทางธุรกิจส่งมาทำร้ายผมผมก็เลยตกใจกลัวเธอไม่คิดว่าเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ผมยังคงกลัวเธออยู่หลิวรูเยียนอยากจะตบหน้าตัวเองสักสองสามทีแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาตบหน้าตัวเองเธอโอบกอดคนที่กำลังตัวสั่นอยู่ในอ้อมแขนแน่นปลอบโยนและอธิบายว่าเสี่ยวเยเวียนอย่ากลัวฉันไม่ได้โกรธเสี่ยวเยียนฉันกลัวว่าแผลของเสี่ยวเยเวียนจะไม่หายง่ายๆเลือดไหลไม่หยุดฉันกลัวเสี่ยวเยเวียนจะเป็นอันตรายฉันโกรธตัวเองที่ดูแลเสี่ยวเยียนไม่ดีพอปล่อยให้เสี่ยวเยเวียนบาดเจ็บต่อหน้าต่อตาฉันฉันจะไม่มีวันโกรธเสี่ยวเยเวียนเด็ดขาดเสี่ยวเยียนคุณได้ยินไหมตอนนั้นหลิวรูเยียนก็เคยปลอบผมที่ตกใจกลัวแต่เธอไม่ได้พูดมากขนาดนี้เธอแค่ทำเสียงอ่อนลงให้บอดี้การ์ดนำสาวใช้คนนั้นออกไปตั้งใจจะจัดการทีหลังหลบหน้าผมแล้วค่อยจัดการและครั้งนี้หลิวรูเยียนพูดออกมาตรงๆแค่แผลเล็กน้อยผมซบหน้ากับอกเธอพูดเสียงเบาว่าถูกกรีดเป็นรอยนิดเดียวเองจะเลือดไหลไม่หยุดได้ยังไงล่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะทันใดนั้นผมก็นึกถึงเรื่องที่เธอเคยบังคับจะพาผมไปตรวจที่โรงพยาบาลขึ้นมาน้ำตาก็คลอเบ้าทันทีรุ่นพี่ฉันไม่ไปโรงพยาบาลฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลได้ไม่ไปโรงพยาบาลพวกเราไม่ไปโรงพยาบาลหลิวรู้เย็นรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกเป็นสองเสียงเพราะเสียงร้องไห้ของเขาพอผมได้ยินคำพูดนี้ในที่สุดก็สงบลงทั้งสองคนกอดกันอยู่ที่หัวบันไดไม่มีใครทำลายความเงียบสงัดในตอนนี้ในที่สุดขาผมก็เริ่มชาค่อยๆผลักผู้หญิงที่กอดผมแน่นออกรุ่นพี่หลิวรู้เยียนตอนนี้สงบลงแล้วแต่ใจเธอกลับสับสนวุ่นวายคนละเมื่อจะไม่มีสติจะไม่พูดแต่เสี่ยวเยียนในอ้อมกอดเธอกลับเหมือนย้อนกลับไปในวันที่แต่งงานได้สามเดือนวันที่เท้าถูกบาดเลือดออกเธอกระวนกระวายเล็กน้อยหลิวรู้เยียนจูบผมของผมเบาๆรู้สึกว่ามันเปียกชื้นผมเหงื่อออกเหมือนวันนั้นเลยผมตกใจกลัวเธอจนเหงื่อออกทั้งตัวหัวใจของหลิวรู้เยียนเจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีดทำไมตอนนั้นเธอถึงไม่สังเกตว่าผมไม่เพียงแต่กลัวเธออาละวาดแต่ยังกลัวเธอพาผมไปโรงพยาบาลด้วยแต่ว่าวันนั้นเธอก็ยังบังคับพาผมไปโรงพยาบาลวันนั้นผมไม่ได้เหมือนวันนี้อ้อนวอนเธอว่ารุ่นพี่ฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลเธอสมควรตายจริงๆผมมองไม่เห็นผู้หญิงที่กอดผมแน่นหางตาแดงก่ำไปหมดฉันอยากไปทานยาผมพูดเสียงเบาหมุดนั่นตำลึกมากเขาไม่อยากเป็นคนขาเป๋เดิมทีผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนที่เขาขโมยมาถ้าเขาขาเป๋เขาก็ยิ่งไม่คู่ควรกับเธอแล้วหลิวรู้เยียนหลับตาลงพยายามอดกลั้นอารมณ์ที่ควบคุมไม่อยู่ครู่ใหญ่ต่อมาเธอก็พูดเสียงแหบว่าฉันอุ้มเสี่ยวเยียวไปห้องนั่งเล่นแล้วหยิบกล่องยาให้เสี่ยวเยียนขอบคุณค่ะรุ่นพี่เธอดีจริงๆถึงเธอจะเย็นชามากแต่เธอก็มักจะปรากฏตัวในเวลาที่เขาต้องการเสมอเขาชอบอยู่กับเธอมากถ้าคนที่เธอชอบเป็นเขาก็คงจะดีผมซบอยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยไม่นานก็ถูกวางลงบนโซฟาอย่างเบามือเขามองแผ่นหลังของผู้หญิงไม่วางตาจนกระทั่งผู้หญิงนำกล่องยามาทาเบตาดีนที่เท้าของเขาอย่างตั้งใจสุดท้ายก็ใช้พลาสเตอร์ปิดแผลให้เขาเจ็บไหมหลิวรูเยียนคุกเข่าอยู่หน้าโซฟาเงยหน้ามองผมที่ทำหน้ายู่ยี่ผมยิ้มอย่างเขินอายไม่ไม่รู้สึกเลยบางทีอาจเป็นเพราะเธออ่อนโยนมากเกินไปละมั้งเขาไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อยหัวใจของหลิวรูเยียนสับสนวุ่นวายดวงตาสีดำฉายแววเจ็บปวดที่ควบคุมไม่ได้ทำไมเขาถึงไม่ได้บาดเจ็บแต่กลับคิดว่าตัวเองบาดเจ็บละสภาพแบบนี้ทำให้หลิวรูเยียนลุกขึ้นยืนทันทีจับไหล่ผมแน่นจ้องมองผมในระยะใกล้เสี่ยวเยเวียนคืนวันแต่งงานวันนั้นฉันไปหาฉูเซิงไม่ใช่เพราะฉันชอบเขาแต่เป็นเพราะตอนที่ฉันไปสู่ขอที่บ้านตระกูลฉูฉันรับปากเงื่อนไขสามข้อของพวกเขา ความทรงจำของผมในตอนนี้ทั้งหมดบ่งบอกว่าผมคือเสี่ยวเยียนที่เพิ่งแต่งงานกับเธอได้สามเดือน ในใจเขาต้องเข้าใจผิดว่าเธอชอบน้องชายของเขาแน่ๆเธอต้องอธิบายให้ชัดเจนผมตะลึงตอนที่เธอไปสู่ขอที่บ้านตระกูลฉูเธอรับปากเงื่อนไขสามข้อของตระกูลฉูเพราะพวกเขาบอกว่าเสี่ยวเยเวียนเป็นโรคโลหิตจางจากภาวะไขกระดูกฝ่อตอนอายุสิบห้าถึงจะรักษาหายแต่หมอบอกว่าโรคนี้มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้สูงมากถ้ากลับมาเป็นซ้ำจะกลายเป็นอาการรุนแรงต้องปลูกถ่ายไขกระดูกถึงจะยืดชีวิตต่อไปได้และชูเซิงกับเสี่ยวเยียนเป็นพี่น้องฝาแฝดไข่ใบเดียวกันเคยตรวจเนื้อเยื่อแล้วเข้ากันได้ดังนั้นฉันจึงรับปากเงื่อนไขสามข้อของตระกูลชูหนึ่งในนั้นก็คือทุกปีจะต้องไปหาชูเซิงหนึ่งครั้งตอนที่เขาอยากเจอฉันฉันรู้ว่าชูเซิงชอบฉันแต่คนที่ฉันชอบมีเพียงเสี่ยวเยเวียนคนเดียวเสี่ยวเยเวียนคุณต้องเข้าใจตั้งแต่ตอนที่คุณกอดฉันกระโดดลงมาจากดาดฟ้าตั้งแต่ตอนที่คุณจูบฉันตอนที่ฉันจูบคุณในงานแต่งงานฉันไม่เคยจำคนผิดเลยคนที่ฉันต้องการมาตลอดคือชูเยียนไม่ใช่ชูเซิงผมตัวสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้มลงมาถึงคางผมมองผู้หญิงตรงหน้าที่ดวงตาดอกท้อแดงก่ำไปหมดคำสารภาพรักคำอธิบายเหล่านั้นเหมือนยาอายุวัฒนะที่ฉีดเข้าสู่หัวใจที่กำลังจะร้องไห้จนตายของผมความรักที่ผมไม่เคยกล้าหวังกลับเกิดขึ้นกับผม รุ่นพี่ผมโผล่เข้ากอดหลิวรู้เยียนแน่นร้องให้เสียงดังผมนึกว่าผมคิดมาตลอดว่าเป็นความผิดของรุ่นพี่หลิวรู้เยียนกอดผมแน่นเสียงแหบพร่าเป็นฉันเองที่คิดมาตลอดว่าการไม่ให้เสี่ยวเยียนกังวลว่าอาการจะกำเริบคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเสี่ยวเยียนเป็นฉันที่คิดไปเองเป็นฉันที่ไม่ทำหน้าที่ภรรยาของเสี่ยวเยียนให้ดีพอไม่ไม่ใช่ค่ะรุ่นพี่ดีที่สุดแล้วฉันไม่อนุญาตให้คุณว่าตัวเองไม่ดีเป็นฉันที่เข้าใจคุณผิดเป็นฉันที่เชื่อคำยุยงของฉูเซิงเป็นฉันที่ไม่ดีเองทันใดนั้นผมก็นึกถึงประโยคหนึ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งพูดหัวใจสั่นไหวผมผุดลุกขึ้นจากอ้อมกอดเธอทันทีรุ่นพี่ฉันไม่ได้เป็นโรคโลหิตจางจากภาวะไขกระดูกฝ่อนะคนที่เป็นโรคโลหิตจางจากภาวะไขกระดูกฝ่อคือฉูเซิงต่างหากละ